หลังจากที่แยกย้ายกันเข้านอน ดวงดาวก็แอบอมยิ้ม ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ส่วนเอกก็คิดในใจว่าจะทำยังไงนะ ถึงจะได้มอบความรักให้กับดวงดาว จากนั้นก็พลอยหลับไป เช้าวันต่อมา ทั้งสองคนก็เจอหน้ากัน ตรงโต๊ะอาหาร ซึ่งคุณยายก็ได้เตรียมอาหารอันแสนอร่อยไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้ว อาหารวันนี้ก็คือข้าวต้มกุ้งนั่นเอง เป็นเมนูโปรดของดวงดาวเลยทีเดียว อ้าว ดวงดาว เอก มาลูกมา กินข้าวต้มกันเช้านี้ยายทำข้าวต้มกุ้งไว้ให้นะ ค่ะคุณยาย ครับยาย น่าอร่อยจังเลยยาย รู้ด้วยนะว่าหนูชอบข้าวต้มกุ้ง ผมก็ชอบเหมือนกันครับ เอกมองหน้าดวงดาวแล้วยิ้ม ดวงดาวเขินหน้าแดง ทั้งสามคนก็ทานข้าวต้มกัน แล้วก็พูดคุยกันตามภาษา ว่าแต่คุณตาไปไหนคะคุณยาย เหมือนเดิมนะลูกเอ้ย เช้าเช้ามาตาก็ไม่ค่อยจะอยู่หรอก ออกไปนาแต่เช้าตรู่แล้วลูก ไม่ต้องเป็นห่วงตาเขาหรอก รายนั้นกลับมาเดี๋ยวก็หากินเองละ ยายเก็บเอาไว้ให้แล้วลูกเอ้ย ตานี่ก็ไม่พักผ่อนบ้างเลยนะ ผมว่าจะออกไปช่วยตานะครับคุณยาย โอ้ย ไม่ต้องไปช่วยตาเขาหรอก ตาเขาก็ไปเดินดูทุ่งนาตามประสาคนแก่ ไม่มีอะไรทำเยอะแยะหรอกลูกเอ้ย เหรอครับ งั้นวันนี้ผมขออนุญาตพาดวงดาวไปเที่ยวได้ไหมครับ ได้สิหลาน จะไปเที่ยวไหนกันล่ะ ตามสบายเลยนะเอกนะ คุณยาย คุณยายไม่ถามหนูเลยนะว่าหนูอยากไปหรือเปล่า แน่ ยายมองตาเองยายก็รู้แล้วล่ะ ไม่ต้องถาม โถคุณยายนี่รู้ใจหนูจังเลย ไม่พูดด้วยแล้วหนูเอาถ้วยไปเก็บดีกว่า อิ่มแล้ว หลังจากนั้นดวงดาวกับเอกก็ได้ไปเที่ยวกันตามประสาหนุ่มสาว ทั้งสองคนก็พากันไปดูหนัง หนังที่เลือกเป็นหนังรักโรแมนติก ซึ่งตอนนี้ก็เข้ากับอารมณ์ของทั้งสองคนมาก ที่กำลังเริ่มมีความรักให้กันและกัน เป็นไงบ้างครับดวงดาว หนังที่เพิ่งดูจบสนุกไหมครับ <laughs> ก็สนุกค่ะ ว่าแต่ ดวงดาว อยากเป็นเหมือนในหนังไหมครับ เป็นอะไรคะ เป็นแบบไหนอ่ะ ก็มีคนรักดีๆไงครับ พี่เอกก็ ใครเขาจะไม่อยากมีคนรักที่ดีๆล่ะคะ ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อไหร่ ดวงดาวจะให้ผมมอบความรักให้ดวงดาวสักที พี่เอกน่ะรีบร้อนจังเลยเราก็เพิ่งรู้จักกันไม่นานนี่นา แต่ ผมจะคลั่งตายอยู่แล้วนะครับ ใจเย็นๆได้ไหมคะอดเปรี้ยวไว้กินหวานน่ะเคยได้ยินไหม โอ้ดวงดาวไม่เห็นใจผมบ้างเลย ไม่พูดด้วยแล้วไปเรากลับบ้านกันดีกว่า ทั้งสองคนก็พากันกลับบ้าน แต่เอกยังไม่อยากกลับเลยเพราะว่าเอกยังอยากอยู่กับดวงดาวแบบนี้นานๆเพราะถ้าถึงบ้านเมื่อไหร่ก็ต้องมีคุณยายคุณตาที่แอบมองเขาอยู่ ซึ่งทั้งสองยังไม่รู้เลยว่าสองคนคบกัน ดวงดาวยังไม่กลับไม่ได้หรือครับ พี่เอกยังงอแงสิคะ เรากลับกันเถอะนี่มันก็จะค่ำแล้วเดี๋ยวยายเป็นห่วง ก็ได้ครับ ครั้นทั้งสองคนไปถึงบ้าน ก็ต้องงงงวยอยู่สักพักหนึ่ง เพราะว่าในบ้านมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาสะสวย ลักษณะเหมือนจะมาตามหาใครสักคนหนึ่ง อ้าวคุณยายคะ นั่นใครเหรอคะคุณยาย ยายก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าเขามาตามหาเอกนะลูกพี่เอก เมลีมาได้ยังไงอะ พี่เอกหนีหนูมานี่ได้ยังไงอะหนูรอพี่อยู่ตั้งนานพี่ไม่กลับมาเลยนะ เมลี นี่ใครบอกเธอว่าฉันมาอยู่ที่นี่ ไม่มีใครบอกเมลีทั้งนั้นน่ะเมลีรู้เอง เป็นไปไม่ได้ ผมไม่ได้บอกให้ใครบอกเมลีว่าผมมาที่นี่ แล้วทำไมพี่เอกต้องปิดบังเมลีด้วยล่ะคะ ผมไม่ได้ปิดบังแต่ผม ไม่อยากให้คุณมา พี่เอก มันคือเรื่องอะไรกันคะ ดวงดาวไม่เข้าใจค่ะ เอานี่พี่เอกนี่มันใครคนเนี้ย อ๋อ คนนี้ดวงดาวหลานยายเองลูก มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าพ่อเอก เปล่าครับยายไม่มีอะไร นี่คือเมลีครับ เป็นเพื่อนบ้านกันบ้านเขาอยู่ข้างๆนะครับ คือพอดี อ๋อหนูเป็นแฟนพี่เอกเขาค่ะคุณยาย แฟน แฟนเหรอคะ เจ้าเอกมีแฟนแล้วทำไมไม่บอกยายล่ะลูก แล้วนี่เป็นไงมาไงถึงได้มาตามกันล่ะลูก โหคุณยายคะก็พี่เอกเขามาเขาไม่บอกหนูเลยว่าเขาจะมา หนูจะได้มาด้วย ก็ผมบอกไงว่าผมไม่อยากให้คุณมา มาก็วุ่นวายอย่างนี้แหละ งั้นดวงดาวขอตัวก่อนนะคะ ลุงดาว ลุงดาวอย่าเพิ่งไปสิ ฟังผมก่อนนะ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิด พี่เอกเข้าใจอะไรผิด ก็หนูเป็นแฟนพี่ไม่ใช่เหรอ นี่ เมลี คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ ผมบอกคุณไปกี่ครั้งแล้วเราไม่ใช่แฟนกัน อ้าวหรอกหรือ แล้วนี่นางหนูมาโมเมเป็นแฟนกับเอกได้ยังไงล่ะลูก ไม่รู้แหละ หนูเป็นแฟนกับพี่เอกยังไงก็เป็นแฟนกับพี่เอก หนูไม่ยอมให้พี่เอกมีแฟนแน่ๆ เหตุการณ์ก็ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมลีซึ่งเป็นคนที่ชอบเอกมาตั้งแต่เด็ก อยู่บ้านเดียวกันบ้านข้างๆกัน แต่เอกไม่เคยสนใจเมลีในเรื่องของการเป็นแฟนหรือชู้สาว คือรักเหมือนน้องสาวเท่านั้น แต่เมลีไม่เคยยอมรับฟังเอกเลยแม้แต่ครั้งเดียวจนถึงวันนี้ ซึ่งทำให้ดวงดาวต้องเข้าใจเอกอย่างผิดๆติดตามฟังตอนต่อไปด้วยแล้วกันนะคะว่า ดวงดาวกับเอกจะเข้าใจกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้เขียนและผู้อ่านด้วยแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ